60 บาทช่วยกันนิดหนึ่งครับในโหลปอยในโหลโฟนะครับหวานมากทุกคน แวะมาชิมกันก่อนนะครับวันนี้ ถูกนะราคานี้ไม่แพง
อายุยืนนะครับเริ่มต้นใหม่นะครับ
60 บาทนะครับ1ขวดแถม1ขวดนะครับ
คุณพ่อคุณแม่นะครับ
โปรโมชั่นแค่วันนี้วันตรุษจีนถึงวันที่ 13 นะครับ
เรามีตัวใหม่นะครับในราคา 1,500 บาทนะครับ
สองสีนะครับสองสีสีเขียวสีแดง
ท่านสามารถมา จุด นะครับ ต่อไปคณะกรรมการนะครับ
30 บาทเองครับ 60 บาท1 ขวดแถม 1 ขวด
เราจะนำธูปของท่านนะครับ ไปจุดที่ศาลเจ้าหน้าผานะครับหรือท่านนะครับอยากจะไปจุดนะครับด้วยตัวท่านเองนะครับ
จากบริษัท R&B นะครับผู้ผลิตและ
ก็เรียนเชิญนะครับตั้งแต่เวลา 8 โมง ตรงนะครับเป็นต้นไปนะครับของวันรุ่งขึ้นนะครับ ครับรับกี่ขวดครับขวดละ30 บาท
สิบใบเท่านั้นค่ะพอเลย กี่ใบพอไหมคะ พอนะคะจริงๆเราแจก20เลยดีไหมคะ อ่ะแจก10ใบนะคะแจกให้10ใไปนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อเครื่องดื่มโค้กสูตรไม่มีน้ำตาลกลิ่นลามนะคะหรือว่ากลิ่นมะนาวของเรานั่นเองนะคะ1แก้ว30 บาทเท่านั้นค่ะเล่นเกมแล้วก็ได้รับกระเป๋าสวยๆแบบนี้กลับบ้านกันไปนะคะเดี๋ยวตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราเตรียมตัวแล้วค่ะจะพร้อมแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้ซื้อโค้กสูตรไม่มีน้ำตาลกลิ่นลามของเราไป1แก้วค่ะแจกเป็นกระเป๋าสวยๆแบบนี้ไปแล้วก็ได้เล่นเกมด้วยรับของรางวัลที่อยู่บนโต๊ะนี้ของเรานะคะ ตบรัวๆเลยค่ะคุณพี่คะช้าไปค่ะไม่ได้ค่ะ ตบให้เร็วกว่านี้คุณพี่16 วินาทีแล้วค่ะ16 วินาทีแล้วค่ะตบเร็วๆเลยค่ะตบเร็วๆตบไปเร็วๆเลยค่ะคุณพี่คะสองมือสองมือสองมือเลยตบเร็วๆ 9 8 7 6
ผิวทั้งผิวภายในแล้วก็ผิวนอก ไม่ว่าจะเป็น
5 4 3
ไข่มุกอันนี้เนี่ยชอบมากๆเลยค่ะวันนี้ก็พามานะคะเป็นโลชั่นที่อุดมด้วยผงไข่มุกแบบจัดเต็ม
2 1 นับไวมากเลย 8 คะแนนแล้วหมดเวลา
และเมื่อคุณทาไปแล้วเนี่ยปรับสีผิวให้ขาวแบบเร่งด่วนได้ถึง 2 ระดับค่ะเนื้อครีมมีความซึมลงผิวได้อย่างรวดเร็ว
หนูช่วยเต็มที่แล้วค่ะพี่คะ หนูพยายามช่วยเต็มที่แล้ว ได้ไป 9 คะแนนค่ะ
แล้วก็ไม่ติดเสื้อผ้าไม่ติดเบาะนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะดูแลให้หนูด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง item ที่ผู้หญิงไม่ควรพลาดค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แต่สำหรับท่านใดที่เน้นในเรื่องราวของการบำรุงเป็นพิเศษสามารถเลือกใช้ได้นะคะ
ใครนะคะอยากเล่นเกมสนุกๆแบบนี้เอามาได้เลยค่ะ
เป็นเซรั่มไฮยาขวดใหญ่
สูตรไม่
แล้วก็อุดมด้วยไข่มุกเช่นเดียวกัน พร้อมกับสบู่วิตซีค่ะ ที่จะช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใสอย่างเร่งด่วน ใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะคะ อยากให้ทุกท่านได้ไปรู้จักกันค่ะที่ HQ Thailand นะคะซึ่งเรียกได้ว่าในงานนี้เนี่ยเราหลุดออกมาจากโลกออนไลน์ ให้คุณได้สามารถมาเปิดประสบการณ์ปกภายใน สามารถร่วมพูดคุยค่ะกับทางด้านของเจ้าของแบรนด์กันได้ด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่ดูแลทุกท่านนะคะกับทางด้านของคุณเป้คุณโจนัสนะคะไปร่วมพูดคุยกันได้ที่บูธของเรารับประกันว่าโปรโมชั่นคุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะแต่สำหรับช่วงนี้นะคะอีกเสียงประชาสัมพันธ์
อยากจะบอกว่ารางวัล 60 ล้านบาท บางท่านอาจจะมองว่าไม่ได้แบบว่าแตกง่ายๆแต่อยากจะบอกว่าแตกไปแล้วถึง 3 ครั้งนะคะ 60 ล้านบาทของเราแตกไปแล้วถึง 3 ครั้งนะคะจังหวัดแรกนะคะที่แตกไปเป็นจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะจังหวัดที่ 2 สระแก้ว
นี้ค่ะดิฉันมาพร้อมกับลักยงนะคะขวามือนั่นเองวันนี้เราหอบอั่งเปามาแจกให้ค่ะ
เพราะฉะนั้นจังหวัดอุตรดิตถ์
เรียนเชิญแม่เป้ด้านนี้ก่อนนะครับนิดนึงค่ะ
สำหรับท่านใดได้เสียงประชาสัมพันธ์ช่วงนี้ขออนุญาตตามหาผู้โชคดีสำหรับท่านใดที่แต่งกาย
นี่เจ้าของแบรนด์ตัวจริงนะฮะ เดี๋ยวให้แม่เป้แนะนำตัวหน่อยเร็วเป็นใครมาจากไหนวันนี้
ตรุษจีนมา 10ท่านแรกค่ะแจกเลยใครมีเสื้อตรุษจีน
เจ้าของแบรนด์
เป็นไงบ้าง
แจกเลยค่ะ10ท่านแรกอีก9
เป็นไงบ้างแม่วันนี้ได้เห็นพ่อแม่พี่น้องแล้วก็รวมไปถึงบูธที่อลังการยิ่งใหญ่แบบนี้
นะคะเลย
ได้เลยนะคะใครเดินผ่านไปผ่านมาถ่ายรูปได้เลยนะ
3 4 5
ใครอยากถ่ายรูปนะฮะวันนี้มาเซลฟี่กันได้ที่บูธ HQ แม่เป้หนูขอถามหน่อยว่าทำไมแบรนด์ HQ Collagen ถึงต้องเอาส้มมาทำ
ร่างกายของ
เพราะว่าของเราเป็นคอลลาเจนรสส้มนั่นเองนะคะ
ที่มี
และเป็นส้มทั้งหมด3สายพันธุ์เลยนะคะ เป็นส้ม
อ่า
นำเข้าจากประเทศอิตาลีนะคะ หรือว่า ROC นั่นเองนะคะ
เออ
เป็นส้มสีแดง ROC นั่นเองนะคะ ที่ช่วยป้องกันรังสี
อ่า
UVA และ UVB นะคะ
อ่า
และส้มยังเป็นผลไม้มงคลของชาวจีนด้วย
อ่าและตัวนี้
ไม้ละ10 บาทนะคะ
เอาเลย
เด้งไป
เชิญชมด้านในได้นะครับ สอบถามได้นะครับ สนใจวัตถุมงคลชิ้นไหนนะครับ สอบถามได้นะครับ มีหลายราคาให้เลือกเช่านะครับ วันนี้ทางบริษัทเรามาเองครับลงมาเรามาเองนะครับ สอบถามได้ทุกชิ้นเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 199 บาทนะครับ
เรียนเชิญกันด้านในกันก่อนได้เลยนะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจในการออกแบบทรงคิ้วอยากจะเขียนคิ้วอยากจะกันคิ้วนะครับวันนี้เรามี
มีชื่อเสียงใน TikTok นะครับ ก็สามารถติดตามได้นะครับ
เพิ่มหรือยังครับอ๋อโอเค
นี่นะครับ add ไลน์นะฮะ add ไลน์เสร็จแล้วมารับรางวัลได้เลยครับ
โอเคจอดับไปแล้วครับจอดับไปแล้ว
มารับรางวัลของรางวัลนะครับ
โอเค
จากคุณหนึ่งของเรานะครับ เดี๋ยว add ไลน์ก่อนนะฮะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนที่ของที่ผมก่อน นะครับ เสร็จแล้วมารับรางวัลนะครับ
โอเค
ขยับไปนู้นเลยครับขยับไปตรงนู้นเลยครับถ้า add แล้วครับขยับไปเลยครับขยับไปเลยครับ add แล้วขยับไปเลยครับนะ
โอเคสำหรับไลน์ผมขออนุญาตให้5ท่านสุดท้ายนะ
ห้าท่านสุดท้ายครับรายห้าท่านสุดท้ายนะครับ
หนึ่งท่านไปเรียบร้อยแล้วครับผม add หรือยังครับผม
add หรือยังครับยังไม่ได้ add ต้องขยับไปแล้วฮะ add หรือยังครับยังไม่ได้
อ๋อยังไม่ได้
add ขอห้าท่านสุดท้ายนะครับ
ท่านไหน add และเพิ่มเพื่อนไวที่สุดไหนเอ่ย ไหนเอ่ย
เดี๋ยวเราจะทักไปนะฮะถ้าไม่ตอบเราจะเดินไปเอาของคืนนะฮะ
กดเพิ่มเพื่อนด้วยครับกดเพิ่มเพื่อนด้วย
โกบอยบอกว่าถ้าทักไปแล้วไม่มีใครตอบทำไงครับคุณหนึ่งครับ
โอเค โอ้ถ้าทักแล้วไม่มีใครตอบมีแต่ส่งเจ้าหน้าที่ไปตามเอาของคืนถึงบ้านเลยนะ
ขอของคืนนะฮะมาเลยครับ
อีก2ท่านครับ
ครับผมขออีกสองท่านเท่านั้นครับสองท่านเท่านั้นครับ
ท่านไหนไว้โอเค
ท่านไหนไหวเอาไปเลยนะครับอีกสองท่านเท่านั้นนะฮะ
ท่านสุดท้าย โอเค ท่านไหนไม่ทันไลน์ไม่เป็นไรครับฟังกติกาต่อไปได้เลยฮะ
ครับผม ฟังกติกาต่อไป
จากไลน์แล้วครับเปลี่ยนเป็น Facebook ไดฟุกุแม่กุหลาบครับผม กดไลค์กดติดตามแฟนเพจ Facebook ไดฟุกุแม่กุหลาบแล้วมารับของรางวัลได้เลยเหมือนเดิมครับสงวนสิทธิ์สำหรับคนที่ได้แล้วไม่มารับซ้ำนะครับ
ครับผม ใครได้แล้วอีกแล้วเอาไงดีครับคุณหนึ่งครับ
เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกมาแจกให้หมดเลย
ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่ครับขออีกกี่ท่านครับสำหรับการกดเพจครับคุณหนึ่งครับ
อีกประมาณ10ท่านครับ
ครับผม10ท่านนะครับเข้าไปที่ Facebook ของท่านครับแล้วก็เข้าไปที่เพจไดฟูกุแม่กุหลาบเสร็จแล้วกดถูกใจครับเมื่อกดถูกใจเสร็จแล้วครับมารับของรางวัลพร้อมของรางวัลด้วย ครับผม
ง่ายๆกติกาง่ายๆจากโกบอยแม่กุหลาบของเราบอกแล้วปีนี้แจกหนักนะครับผมไม่ทุกวันด้วย
แจกเยอะกว่าทุกๆปี
ใช่ครับแน่นอน พวกเราเนี่ยปาดเหงื่อเลยฮะจะแจกยังไงให้หมด
ใช่แล้วครับ และที่สำคัญของของเรายังเหลืออีกหลายชิ้นเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเป็นช่วงต่อไป
ครับผม
นะครับเข้าไปที่ Facebook ของท่านนะครับเสร็จแล้วเข้าไปที่เพจ
เพราะเป็นเฟซบุ๊กนะครับผม
ครับผม
เฟซบุ๊กไดฟูกุแม่กุหลาบครับผม
ครับผมเมื่อเข้าไปแล้วกดถูกใจให้เราสักนิดหนึ่ง กดถูกใจเสร็จแล้วครับก็ให้ทุกท่าน
เป็นเฟซบุ๊กครับเฟซบุ๊ก
นะครับมารับของรางวัลเฟซบุ๊กมีเฟซบุ๊กไหมครับ เข้าเฟซบุ๊กนะครับ อะไรเอ่ย ไม่ใช่คนไทยแย่แล้วนะฮะ ผมก็ไม่ใช่คนไทยเหมือนกัน
มีเฟซบุ๊กไหมครับเฟซบุ๊ก
นะครับเดี๋ยวดูคุณพี่ครับคุณพี่ครับ อะไรนะ
ไม่ใช่คนไทยเหมือนกัน
เอาเฟซบุ๊กเอาไม่ใช่คนไทยเหมือนกัน เอาเฟซบุ๊ก
แม่กุหลาบ